สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทดสอบเกมนะครับ ก็คือเกม Starfield นะครับ คราวนี้มาดูวิธีการตั้งค่าของเกมก่อนนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ใช้จอยทันทีได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมปรับไปที่ 30 วัตต์นะครับ เทอร์โบ 30 วัตต์ แล้วก็ตัวเกมนะกราฟิกเป็น low นะครับ แค่เป็น low นี่ก็คือภาพก็โอเคแล้วนะครับ ด้วยหน้าจอ resolution ที่มันเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะปรับที่ low นะครับ ก็พอแล้ว หลายเกมผมจะปรับ low แทบหมดเลยนะครับ นี่การบังคับก็ ค่อนข้างจะมีเรื่องเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงเรื่องฟิสิกส์นะครับ ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ frame rate ถ้าอยู่อวกาศตัวนี้ 55-60 นะครับ สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ครับ ถ้ามียานอวกาศของศัตรูวิ่งเข้ามานี่ก็เล่นได้ยิงได้นะครับ ไม่มีสะดุดอะไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะให้ทำทดสอบเกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนกันนะครับ ก็กด ซื้อสินค้าที่โพสต์ไว้ได้เลยนะครับ เป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอะไรทั้งหมดนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูตรง control นะครับ เราสามารถปรับมุมมอง control ได้ครับ ที่ ปุ่ม Windows ตรงนี้ครับ หน้าต่าง นะครับ กดเราก็จะ ปรับได้นะครับ นี่ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นภารกิจอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ เป็นภารกิจ ตรงนี้ก็จะมีการบังคับยานนะครับ ก็จะมีแบบ balance มี Energy มี shield ป้องกัน มีแรงโน้มถ่วงอะไรพวกนี้ครับ มีให้เราปรับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครเข้ามาเล่นนะจะเข้าใจเองนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ภารกิจนะครับ ให้ไปที่ดาว ที่เป็น Research Lab นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ดาวนะครับ ก็ลงจอดนะครับ จะเปิดเสียงสักหน่อย ตรงนี้เราก็ ลงจอดเรียบร้อยเอาขึ้นนิดนึง เกมนี้มันไม่ใช่เกมออนไลน์นะครับ มันเป็นเกมเล่นคนเดียว นะครับ จะมีภารกิจต่างๆให้ทำ เดี๋ยวออกจากยานก่อนนะครับ ระบบของเกมเนี่ยค่อนข้าง เยอะ ซับซ้อนสุดๆนะครับ ผมบอกเลย ครับ ผมว่า ไม่รู้จะมีใครทำมอดไทยหรือเปล่านะ แต่เกมมันแบบเมนูมันเยอะมากๆนะครับ เอ้า ผมกดผิดหรือเปล่าวะสงสัยจะกดผิด กดถูกแล้วแหละครับ คราวนี้ก็ เราสามารถออกมาสำรวจภายในยานของเราได้นะครับ โดยการกด B ค้างนะครับ นี่ครับ ก็จะมีห้องน้ำ เห็นไหมก็เล่นสบายๆนะ นี่โลนะ ภาพก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ เล่นได้ปกติ เราสามารถไปปลดทุกข์ในห้องน้ำได้นะครับ ก็เข้ามาปลดทุกข์ในห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น mission นะครับ เป็นภารกิจนะครับ ว่า ให้เราทำอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็ลงจอดที่ดาวนะครับ ดาวที่เราตามภารกิจนะครับ ก็จะมีหุ่นยนต์นะครับ
Is in this Captain.
เป็นเพื่อนเรานะครับ
Protocol Indigo. I have often asked Barrett that same question at various times and about various individuals. The most likely answer is that Barrett personally insulted.
เกมก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ซะเยอะนะครับ แต่สำหรับคนที่ จริงๆไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็ พอจะเดาทางได้นะครับว่า เอ๊ะจะให้เราทำอะไร ตรงนี้ก็มีปืนไฟนะครับ กด อะไรนะ L2 อ่ะ LT ครับ ก็ยิงได้นะครับ นี่ยิง ก็ปรับมุมมองได้นะครับ นี่มุมมองบุคคลที่1 บุคคลที่2 บุคคลที่3นะครับ ก็ปรับมุมมองได้นะครับ แล้วก็กดสำรวจได้นะครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 45 นะครับ ก็เล่นได้ นะครับ
Be careful, Captain. Alien creatures are often unpredictable.
นะครับ ตอนนี้เราก็เห็นไหมมันจะมีจุดๆภารกิจตรงนี้ เห็นไหมครับ จุดๆตรงนี้ ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ นี่กด Y จะเป็นกระโดดนะครับ LT จะเล็งนะครับ แล้วก็ RT จะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับ ไม่ใช่เลเซอร์ดิเขาบอกเป็นไฟนะครับ ตอนนี้เราถึงศูนย์วิจัยแล้วครับ ภารกิจนะครับ ก็คือให้เรามาที่ศูนย์วิจัย เดินๆบางทีอาจจะเจอตัวอะไรครับ ก็ต้องยิงปืนไฟนั่นแหละใส่
Unscrupulous and
ก็รวมๆเราก็เล่นได้ปกตินะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็พอเล่นได้ นี่ครับ ถ้าใครสนใจอยากจะให้รีวิวเกมอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ร่วมสนับสนุนกันนะครับ ก็สั่งซื้อสินค้า ออนไลน์ที่ลิงก์ที่โพสต์ได้เลยนะครับ
While I am programmed for, I have often asked Barrett that same question.